ที่ว่าง
โอ้ขอที่ว่างกันเยอะนะเนี่ย
ขอเวลาลืมไม่เป็นไรให้พลอยให้เวลา ขอเวลาลืมที่ว่างพี่ศิลศักดิ์ใช่ไหมครับ
ครับ
โลกที่ไม่มีเธอพอเห็นตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เราเล่นกันเลยหมายถึงว่าเบรกแรกไม่มีเบรกสิเรายังไม่เคยเบรกกันเลยนะ
อืม โอ้ คุณ พี่ปอยเหรอครับ
หวานเย็นแต่ร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีผิดเพราะรัก อ๋อ
หืม
ของพี่กิ่งเดอะสตาร์ ของพี่กิ่งเหมือนแพร
อุ้ยเดี๋ยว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 นี้มันจะอะไรนะเหมือนกิ่งเหมือนแพรกับ
เฮ้ยอะไรอะ
กิ่งกับเหมือนพลอยอ่ะนะอ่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 ะ
อะไรอะ รู้เพียงว่าทำเพราะรักได้ขอเขาได้ไหม
อ่ะฮุกแล้วกันนะ
ได้แต่ว่า
หืม
เดี๋ยวพอเพลงนี้เสร็จเดี๋ยวช่วยพลอยจำพลอยชอบลืมเนี่ยเมื่อกี้พลอยพูดอยู่พลอยจะร้องเพลงอะไรนะลุง
ผมก็จำไม่ได้
เดี๋ยวนะทุกคน มันมีเมื่อกี้คนขอแล้วพลอยบอกพลอยกำลังจะเล่นเลยแล้วพลอยก็มาเพลงพี่กิ่งก่อนอะ โลกที่ไม่มีเธอเพราะมันตั้งแต่แรกละ
อ๋อ รู้เพียง
รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอคือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรัก สิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยความรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม โลกที่ไม่มีเธอ
โลกที่ไม่มีเธอคำแรกมันขึ้นมายังไงนะ
เธออยู่ตรงนั้น เธอได้ยินฉันหรือเปล่า
อ๋อ เธออยู่ตรงนั้น
หลับข้ามวันโอ้โหสวิตช์มันเล็ดเลยพอไม่ร้องไม่ได้เลยติ๊กไว้ก่อน
หืม เลี้ยงตัวเองที่ไม่เคยอยู่เลี้ยงตัวเองอยู่ในฝัน
สุดที่รัก เมื่อเขาและเธอได้รัก เนี่ยเสียภาพมากเลยตอนนี้ <laughs> แล้วชอบด้วย เธออยู่ตรงนั้นกลับมา
โลกที่ไม่มีเธอคีย์นี้ป่ะ
ก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มันยากตรงท่อนแรกเพราะมันต่ำอ่ะ
เธออยู่ตรงนั้น
เธออยู่ตรงนั้น เธอได้ยินฉัน เธอได้ยินฉัน หรือเปล่า ฉันอยู่ตรงนี้ มีแต่คิดถึงสุดหัวใจ ยังจำภาพสุดท้ายของเธอที่จากกัน วันที่เป็นที่สุดของความเสียใจ แล้วโลกก็เปลี่ยนไป ตลอดกาล ไร้ซึ่งจุดหมาย ในโลกที่แสนว่างเปล่า มองฟ้าตั้งแต่เช้า จนตะวันลับเลือนหายไป ในค่ำคืนที่ไร้ดาวบนฟ้า ฉันยังคงมองหาว่าเธออยู่ที่ใด ช่วยมาบอกฉันที ชีวิตต้องทำยังไง โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ แต่ทั้งหัวใจสลาย ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้ไม่มีความหมาย จะทำเช่นไร เมื่อรักได้ตายไปแล้ว แค่เพียงภาวนายังสิ้นหวัง มาเล่นยังไงวะ ก็ฉันอีกครั้งหนึ่ง อย่าปล่อยให้ทรมานอย่างนี้เลย โลกที่ไม่มีเธอ กูทำอะไรลงไปเนี่ย เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ แต่ทั้งหัวใจสลาย ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้ไม่มี ความหมาย จะทำเช่นไร เมื่อรักได้ตายไปพร้อมเธอ ไม่เหลืออะไร ในโลกที่ไม่ ดูไม่หล่อจริงด้วย <laughs> พลอยทำอะไรลงไปเนี่ย
ไม่เป็นไรครับคนเรามันต้องมีวันวืดกันบ้างครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูไม่ออก <laughs> คิดถึงน้องหมาที่เพิ่งกลับมาจาก อ๋อที่เพิ่งกลับ